ของฝากจากเควินแฟนหนุ่มมิน พีชญา นำมาให้ด้วยความรัก หลังจากที่ช่วงเช้าของวันนี้รายงานข่าวระบุว่าคุณแม่ของมินและเคลวิน แฟนหนุ่มได้เดินทางเข้าเยี่ยมมิน พีชญา เป็นวันแรกหลังจากกักโรคครบตามกำหนดของกรมราชทัณฑ์ ทั้งนี้นางกนกวรรณ จิ๋วเชื้อพันธุ์ ผอ.กองทัณฑวิทยารักษาราชการแทนผู้อำนวยการทัณฑสถานหญิงกลาง และในฐานะรองโฆษกกรมราชทัณฑ์ได้เผยว่า หลังจากที่บรรดาบอสหญิงมีการกักโรคโควิด สิบเก้า ครบ ห้า วัน จากนั้นจะย้ายทั้งหมดไปที่แดนควบคุมระหว่างพิจารณาคดี เพราะยังเป็นผู้ต้องขังระหว่างพิจารณา ส่วนเรื่องสุขภาพจิตใจยังไม่มีสิ่งใดต้องเฝ้าระวัง แต่อาจต้องใช้เวลาในการปรับตัวอีกสักระยะ ในส่วนของมิน พีชญานั้นยังไม่มีการร้องขออะไรเป็นพิเศษ ส่วนเรื่องของความเครียดค่อนข้างปรับตัวได้ดีขึ้น แต่ยังไม่ถึงขนาดปกติมากนัก เพราะการเข้าไปอยู่ในเรือนจำก็ต้องปรับตัวพอสมควร ขณะที่ญาติที่เข้าเยี่ยมมิน พีชญานั้นทราบเบื้องต้นว่าในส่วนของนายเควินหรือเคแฟนหนุ่มของมินมีรายงานแจ้งว่าแฟนหนุ่มนั้นได้มีการนำยารักษาโรคเข้าไปให้แก่ดาราสาวในช่วงเช้าก่อนออกไปจากทัณฑสถานหญิงกลางในเวลา สิบเอ็ดนาฬิกายี่สิบหกนาทีโดยไม่มีการให้สัมภาษณ์แก่สื่อมวลชน เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ